สวัสดีครับ ตอนนี้ใกล้จะตีสองละ มาตกปลาที่สะพานปลานาเกลือ วันนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่น้ำยังลงอยู่ มากับเพื่อนๆนะเนาะหลายคน อากาศกำลังดีมากเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะ ดูวังเวงนิดนึง แต่ก็ไม่น่ากลัวเนาะ คนมาเที่ยวกันเยอะอยู่ มาตกปลากัน เพิ่งกลับไป หลายชุดละ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนาเกลือ แถวแถว ห้องอาหารมุมอร่อยเนาะ มองไปทางโน้นก็สว่างไสว มีไฟสีเหลืองๆ ออกไปทางซ้ายก็จะไปทางแหลมฉบัง นะครับ วันนี้ลมพัดเย็นดี ตอนนี้น้องๆกำลังผูกเบ็ด ผูกเหยื่ออยู่
ป๋าเก่งมาแล้วเว้ย ถ่ายรูปให้ป๋าเก่งน้อย
อ๋อ คนนี้ หัวหน้าใหญ่ ตกปลาใหญ่ตอนนี้
สวัสดีครับ
อ่าได้ปลายัง
มาแล้วครับในข้างกะเพราตัวเบลเลอร์เลย
<laughs>
นี่มาอีกตัว กล้องน้อย
ไหนไหน ปลาอะไร
แล้วมันจะปากผมแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยมันจะปากตรงนี้ผมแล้ว
เอาแล้วไง
อ๋อ
โอ้ยหลุด ยังไงวะ
อะไรติดติดอะไร
หลุดแล้วครับ
หลุดเหรอ
หลุด
น้องเก่งเมื่อกี้ได้อะไรช่อนทะเลเหรอ
เนี่ย
นกกระลิง
ได้สามตัวตัว
ข้างกะเพรา
นะอ๋อ
ข้างกะเพรา
<laughs> ได้ทำกับข้าวแล้ว
ต้มกินพรุ่งนี้
อ้าวคุณตองกำลังผูกเหยื่ออยู่ นั่น เหยื่ออะไรเนี่ยปลาหมึกเหรอ
กุ้งครับ
กุ้งอ๋อ โอเคเลย อ้าววันนี้เก่งได้หลายตัวละ แหมโชว์ฝีมือ หลังจากที่ตกมาไม่ได้หลายวัน <laughs> วันนี้ได้แน่นอนแล้ว นั่นเลยนะ อ้าว เตรียมพร้อม อ่า นั่นเลย นะฮะ รอลุ้นกันรอลุ้นกันต่อ
อายมากเลย
<laughs>
มาละ
อ้าวคุณต๋องเวียงแล้วครับ แป๊ว
ได้
เอาเลยเดี๋ยวได้ลุ้นกัน
ลงมาดิ
เดี๋ยวนี้ใครตกได้ก่อน
เออผมได้แล้วได้สามตัวแล้ว
ได้สามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว
โอ้เลย นะแล้ว วันนี้ได้กับแก้มแน่นอน อืม อ้าวโอ้โห ถ้าทางจะติด
โอ้ไม่อยู่
มีแววไหม นั่น อ้าวโอ้ ยังยังยัง
รุมริ่งเลย
เกลี้ยงเลยพักเดียว <laughs> เหยื่อหาย
ไวนะ
<laughs> ไวมากเลย
ลงไปปุ๊บตอดปั๊บเลย
<laughs>
มันไม่ติดมันงงเบ็ดมันไม่มีอันนี้หรอ เอาเหยื่อเล็กๆนี่แหละลงลงอีกลง
อ้าวเยอะเลย อ้าวทำท่าเหมือนจะตอดแล้วครับ
เอ็น เอ็นหมดอายุ
อ้าวเป็นไงเหยื่อหมดเหรอ
อะไรครับ
ของเก่ง อ้าวของต้อมอยู่โน่นเลย
นี่รู้สึกเลยตาเล็กๆตอดตึ๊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 ด ใช่ ผมว่าอยู่ครับ
โอ้เหยื่อหมด ดู
เอาไงปลาใหญ่ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
ปลาอะไรตอดเนี่ย
ตอนอย่างเงี้ยเหยื่อหมดนะในตอนเงี้ยน่ะ
หมดไหมมันไม่หมดอะเดี๋ยวมันไม่ตอด ปลาใหญ่ช่วงนี้ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเยอะละ
น้ำกำลังดี
อ้าว ของเก่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
นะ ที่ปลาใหญ่
เอาเตรียมเหยื่อเอ้าเฟียงเลยครับ โอ้โหนี่ตกปลาใหญ่
เอาไก่พอ
ตรงนี้ตกปลาใหญ่อะ อ้าวแวบหน้าปลาเล็กกับปลาใหญ่
ตามตาม
นี่เลยได้หลายตัวละวันนี้ได้แน่นอน
จุย ไม่ลูกไม่ลูก ติดมือ
น่ะสงสัยเขาอีกใส่ปลาว่ะข้างในน่ะ
ไม่หางไกลเลย
กันไกล
ไกลกุ้งไปไหนเมื่อกี้ ไปเอ็ดปากตลอดเลย
อ้าวเก่งโยกใหญ่เลยอ่ะ อ้าว อ้าว
ประสบการณ์เลย
อ้าวมีความหวังไหมเนี่ย
มีครับ มันจะไม่มี
อ้าว
เงียบ เงียบเลย
อ้าวยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด ใส่เหยื่อไม้ก่อน ทำท่าเวียง เอาเวียงเลย อ้าวโอ้โห เป็นไงต่อบ้างไหมเนี่ย เริ่มต่อแล้วเนาะ เดี๋ยวลองไป ดูตรงจุดอื่นบ้าง แต่ว่าลอกลงได้ จำมาก สวยงามมีตึกอยู่ตรงนู้น นะ ตึกหลายตึกเลยตรงนู้นพัทยาเหนือ พัทยานาเกลือ เงียบๆเนาะเขาหลับกันหมดแล้วเรา จะมาตกปลากันอยู่ เอาโอ้โหเอาโยกใหญ่เลยเอาคุณต๋อง เอา
ไงบ้างตอง
สงสัยจะได้นะเนี่ย
เอาแล้วเว้ย
เอาละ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 
กล้องน้อย
เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ เอาเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆก่อน โอ้โห ไหนดูที่ปลาอะไร แจ่มไหนยกขึ้นมานิดนึง
โอ้พี่ต๋องผมเหมือนกันนะพี่ต๋อง้
โอ แจ๋วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แทงของผม
กูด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 ได้แน่นอน โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ลองคันนี้ก่อน
ไหนไหนไหนคันนี้ก็ได้เหรอ
ได้ ต๋องมันดื้อ
เอาเอาเอา
ใหญ่ไหม สองตัวเลย
โอ้โห
แฝดอีกแล้ว
ไหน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 ขอดูหน่อย
มาแล้ววะ
โอ้โห นี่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 สองตัวเลยแฝด แจ๋วแจ๋ว
โอ้
อือ
เก่งมามาทีละสองเลย
เยี่ยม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 
ไหนงามๆเลย
อืม
ผมก็หลุดแล้วแหละ